มีมีกี่คู่ครับที่เข้าเข้าสไตล์นี้ไว้
เอ่อสไตล์นี้ตอนนี้ถ้าถ้ารวมที่จะเข้าด้วยก็สิบคู่ครับ
สิบคู่ครับคุณตุ้ย
ถ้าจะทำเฮฟชินก็สิบคู่ครับ
สิบคู่ โอ้โหเฉพาะเฉพาะเฮฟชินสิบคู่ คู่นี้อย่างเดียว
ราคาตลาดเป็นยังไงตอนนี้ต้องดูตามความสวยเลยครับผมณตอนนี้นะฮะ
อย่างอย่างคู่นี้ครับ ประเมิน เป็น pied olive chin เมีย
เอ่อ
กับ
pied olive กับ
heavy โค
heavy โคหลังใบโพตัวนี้ฮะถ้าถ้าถ้าราคาตอนนี้นะฮะ
ครับ
ถ้าจะแบ่งออกก็ต้องมี แสนบวกอะครับ แสนบวกอะครับ
อ่าครับ คู่นี้ก็ประมาณหกหลักอีกแล้วครับ โอ้สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้ผมเฮียเก๋นะครับมากับลุงตุ้ยแล้วก็มีผู้ใหญ่อีกท่านหนึ่งนะครับเฮียคิงคองครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่คือเรามากันแถวนี่เขาเรียกแถวไหนนะ
บางใหญ่
บางใหญ่ก็เลยต้องมาพาผู้ใหญ่บางใหญ่มาด้วยครับ วันนี้เรามาบุก เขาเรียกว่าเป็นคาเฟ่เนาะ
คาเฟ่นก
เหมือน มาเหมือนจะเป็นคาเฟ่นก โหแบบมินิมอลแบบน่ารักมากครับคือเราแอบตามมาครับวันนี้เราตามมาจากตลาดเลียบด่วน คือเขาอ่ะเคยไปไปไปเปิดออกบูธอยู่ที่ตลาดเลียบด่วนประจำแล้วเราก็ได้พูดคุยว่าเอ๊ะทำไม ตั้งบูธได้แบบสะดุดตาเหลือเกินอะไรเงี้ยครับก็เลยอยากจะมาดูที่บ้านว่า จะเป็นยังไงโอ้โหแต่มาแล้วก็ไม่ผิดหวังเลยครับ เดี๋ยวเราพาไปดูกันครับ นี่ อ้าว สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห
เฮียสวัสดีครับครับสวัสดีครับเฮีย
นี่มีความสุขมากเลยนะเหมือน มาเที่ยวคาเฟ่ทุกวันเลย
ครับ
ที่ลุงตุ้ยดูโอ้โหแต่ละมุม
นะ
ใช่เลยเนี่ยใช่เลยผมขอคาปูที่นึงครับ
ได้ครับ
ผมขอเบียร์เย็นๆแก้ว
โอ้ โห ผมเปลี่ยนละ
ยินดีครับยินดี
เอสเปรสโซ่พักช็อตแล้วกันอืม
วันนี้แอบแอบ ให้คุณแบมแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับผมเอ่อ เค พี ฟอพัส นะครับผมชื่อคุณแบมนะฮะ
อ่า
ยินดีครับยินดีที่วันนี้เฮียมาเยือน
ครับผม
ครับ
ได้ข่าวว่าที่ตรงนี้เนี่ย
ครับ
เราทำชั้นล่างนี่เลี้ยงนกหมดเลยเหรอครับ
อ่าใช่ครับเป็นเป็นทั้งโซนฮะพอดีผมย้ายจากอีกบ้านหนึ่งมาอยู่บ้านนี้เลยนกล้วน
อ๋อคือ คือตอนแรกไม่ใช่บ้านหลังนี้ใช่ไหมครับ
ๆใช่ครับ เป็นบ้านที่เราอยู่
กระเถิบ กระเถิบมาหลังนี้เลย
ใช่ครับใช่
คือนี้มาทำนกทั้งบ้านเลย
โดยเฉพาะเลยใช่ฮะ
อ๋อทำนกทั้งบ้านเลย
ทั้งบ้านเลย
โอ้อย่างนี้ต้องขอเข้าไปชมแล้วครับ
ได้ครับเฮียเชิญเลยครับผมเชิญ
รบกวนหน่อยครับ
ได้ครับ เชิญเลยครับ
โอ้โหลุงตุ้ยมาดูครับ ครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ในตัวบ้านแล้วนะครับ ตัวพื้นที่ที่เลี้ยงนกแล้วนะครับ คือตอนเนี้ยโอ้โหมันเยอะแยะมากเลย มีสัก
เลือกไม่ถูกอะ
เออมีสักมีสักกี่คู่ครับคุณแบม
ตอนนี้ก็หกสิบคู่ครับ
หกสิบคู่
ครับหกสิบคู่
เพราะนั้นเราจะต้องขอดูเฉพาะไฮไลท์ไฮไลท์หน่อยเพราะว่าไม่งั้นโหพรุ่งนี้ครับ
ผมอยากเห็นชินอะ
ต้องกางเต็นท์
อืม
อยาก
ผมอยากดูชิน
ชินนะฮะ
ดูชิน
อ่า
อ่า
อืม
โอ้ย
ได้ครับเดี๋ยวผมพาดู
ชิน
เฮียอยากรู้เรื่องอะไรอีก
อ่าชินสายไหน
อ่าอยากรู้ พวกพายชินอะไรอย่างนี้ก็ได้
อ่าได้ครับผม
อืม
เดี๋ยวจะนำไปพัฒนาที่บ้านต่อนะครับ
ได้ครับได้ครับเฮียแนะนำครับ
ให้คุณแบมลอง
โอ้พื้นที่ดีมากเลยนะ
มีเหรอครับมีพายชินด้วยเหรอครับตอนนี้
เป็นตัวนี้นะฮะตัวนี้เป็นเอ่อ
โอ้โห
pied olive cinnamon นะฮะตัวเมียสาย heavy มานะฮะคู่กับเอ่อโคนะฮะสาย het นะฮะ
โอ้โหคู่นี้ก็ล็อกสเปคนะครับ
ล็อกสเปคนะฮะ
จ่ายลุ้นเทปอะครับ
รุ่น het อย่างเดียว
ลุ้นเทปอย่างเดียวตัวผู้ทุกตัว
ใช่ครับ
split chin
ครับ
ครับผมโอ้โหมีมีกี่คู่ครับที่เข้าเข้าสไตล์นี้ไว้
เอ่อสไตล์นี้ตอนนี้ถ้าถ้ารวมที่จะเข้าด้วยก็สิบคู่ครับ
สิบคู่ครับคุณตุ้ย
ถ้าจะทำ het chin ก็สิบคู่ครับ
สิบคู่โอ้โหเฉพาะเฉพาะเฮฟชินสิบคู่แล้วมีมีกรงไหนอีกครับ
ตอนนี้ก็มี
ราคาราคาราคาในตลาดเป็นยังไงบ้างตอนนี้
อ่าโอ้โหคู่นี้อย่างเดียว
ราคาตลาดเป็นยังไงตอนนี้ต้องดูตามความสวยเลยครับผมณตอนนี้นะฮะ
อย่างอย่างคู่นี้ครับประเมินเป็น pied olive chin เมีย
เอ่อ
กับ
pied olive กับ
heavy โค
heavy โคหลังใบโพตัวนี้ฮะถ้าถ้าถ้าราคาตอนนี้นะฮะถ้าจะแบ่งออกก็ต้องมีแสนบวกอะครับ
ครับ อ่าครับคู่นี้ก็ประมาณหกหลักอีกแล้วครับ
อืม
อืมเรามีอยู่สิบคู่
เอาใส่ใส่กล่องเลยใช่ไหมครับเฮีย
<laughs>
เขายังหวงอยู่เกรงใจครับ
ครับเดี๋ยวพาดู split chin อีกตัวนะฮะเป็น pied mauve ครับ
มีคู่ไหนอีกครับ ครับผม อ่าไปโอ้โหคุณตุ้ยมาทางนี้ครับ <laughs> โอ้โหนี่
อะไรครับ
คู่นี้คู่นี้คู่นี้อะไรนะครับแนะนำหน่อยครับคุณแบม
คู่นี้เป็นเป็นตัวเมียฮะเป็น pied pied โคครับผม
เนี่ยเหรอ
pied โคเทอร์ครับเป็น
ใช่ครับ
pied โคเทอร์ตัวเมียนะฮะส่วนตัวผู้ส่วนตัวผู้เนี่ยฮะเป็น
ครับ
mauve turquoise split chin ครับผม
รถเกิดพิชินอันนี้อันนี้ลุ้นลุ้นลุ้นพายชินเมีย
ใช่ครับผม ใช่ครับ
อ๋อจะมืดหน่อยนะครับมืดนิดนึง
จะมืดหน่อยหนึ่ง
ของดีอย่างเงี้ยครับมันจะมืดหน่อย
เขาจะเริ่มเข้ารังอีกรอบนึงแล้วครับ
อืม อ๋อเขาเข้ารังโอเคไม่เป็นไร
ครับ
ใช่อันนี้
ตัวนี้ตัวผู้ตัวเมียครับเนี่ย
อันเนี้ยอันเนี้ยฮะ
อันนี้คือผลผลิต
อันนี้คือผลผลิตของเขาครับ
ของเขานะครับลุงตุ้ย
อ่างั้นดูผลผลิตเลยดีกว่า
pied mauve turquoise ครับ
อืม
พายเมิร์ฟเตอร์คอย ตัวนี้
อกขาวทั้งหมดครับ
เป็นตัวผู้ใช่ไหมฮะ
ยังไม่รู้ฮะแต่ผมมองมองรวมๆน่าจะเมียฮะ
อ้าวถ้าเมีย
ถ้าเมียก็ชินครับ
ถ้าเมียลุ้นชินได้
ใช่ครับ
ลุ้นชินได้
เพราะตอนเด็กๆไม่กล้าเปิดเขา
ครับ
แต่พายเขาหนักมาก
ติด turquoise ด้วยนะเนี่ย
ติด turquoise ครับ
โอ้โห อ่าเท่ากล้อง โอ้โหนี่แบบ นี่ถ้าเป็นเป็นชินด้วยนี่ pied mauve tur chin นี่โอ้โหสุดยอดเลยนะ
ครับ
ได้ผลผลิตแล้ว
แล้วก็มีชุดพาสเทลนะฮะแต่เป็น
ครับ
fallow ทั้งทั้งคอกฮะเดี๋ยวผมให้ดู
อ่าฮะ ครับผมโอ้โหนี่เป็นผลผลิตนะครับ มีมีอะไรบ้างฮะในเนี้ย
มี pied mauve ter ครับผม
ไอเมิร์ฟเธอ
pied mauve ter ครับ
อันนี้ลุ้นลุ้นว่าจะผู้หรือเมียลุ้นว่าจะจะเป็น
ใช่ ใช่ครับ
split เป็น pause chin ไหมอะไรเงี้ยนะครับ
ใช่ครับ
แล้วตัวอื่นมีอะไรบ้างฮะ
แล้วก็มีพวก pied co อะไรพวกเนี้ยฮะ
ครับผม
pied co เป็นพวก dilute นะฮะ
อ๋อ
มี lutino อะไรพวกเนี้ยฮะ
มีลูติโน่ด้วย
ใช่ใช่ครับ
ครับ
ถ้าชินที่มันออกผลผลิตขนคุมแล้วก็ทางนี้เลยครับ
ครับผม
ทางนี้ก็จะมี mauve
อันนี้ก็เป็นนกนกที่โตขึ้นมาหน่อยนะครับ
ใช่ครับ
<coughs> อันนี้อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
เอ่อเดือนกว่าเกือบสองเดือนครับ
ครับผม
เป็น mauve chin split dilute ครับ ตัวเมีย
อ่าตัวเมียเป็น olive ใช่ไหม
เอ่อตัวเมียตัวนี้ฮะ
โอ้นี่ mauve mauve chin นะครับ
เป็น mauve chin ครับ split dilute
ครับผม
อ่าฮะ
แล้วพวกพวก
ส่วน
pied olive อะครับ
pied olive pied olive เป็นลูกสาย het มาครับกับ dark green
อ๋อ ครับโหสวยนะครับ pied olive จัดว่าใช้ได้เลยสวยมาก
แล้วก็เป็นได เป็น dilute mauve ครับผม
ครับ
turquoise
อ่านี่ dilute mauve turquoise แล้วตัวตัวนี้ก็
เป็น fallow co ครับ cinnamon
fallow cinnamon cobalt
ใช่ครับ split dilute
split dilute ด้วย
ครับ
อืมตัวนี้นี่น่าน่าเอากลับไปต่อเหลือเกิน <laughs> ต้องปล้นต้องปล้นแล้ว เพราะผลผลิตชินออกมาเยอะครับบ้านใช้ได้เลยนะครับบ้านนี้
ครับ
ตรงชั้นนี้ก็จะเป็น ลูกนกทั้งหมดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็จะแยกเป็นลูกนกตั้งแต่อนุบาล
ครับ ครับ
ใส่รังเพาะใช่ไหมฮะจากรังเพาะปุ๊บก็เริ่มเริ่มเริ่มขึ้นรังรังหัดบินเล็ก
ครับ อ่า
รังหัดบินเล็กเสร็จปุ๊บพอเขาเริ่มเริ่มเอ่อห้าสิบวันก็เริ่มใส่รังบินใหญ่
ครับ ครับ อ่าแล้วเราเราแบ่งกรงเล็กๆเนี้ยมันดียังไงครับดีกว่ากรงใหญ่ไหมอะไร
คือคือที่ฟาร์มผมอะครับเวลาผมแบ่งนกใช่ไหมฮะอย่างคอกหนึ่งอย่างเงี้ยฮะที่เราจะตีกรงขึ้นนะฮะ
ครับ ครับ
จะไม่เกินสิบสองตัว เพราะเราต้องมองถึงว่าเวลาเราเวลาเราใช่ครับต่อกรง
อ๋อ ลองข้อตรงกรง ครับ
คือสิบสองตัวเนี่ยในไซส์กรงสี่สิบหกสิบเนี่ย
ครับ
มันก็ยังโอเคอยู่
อ่าฮะ
เพราะว่าด้วยด้วยจำนวนนกนกที่ออกมา
ครับ
เราก็ต้องจัดเขาเรียกอะไรฮะเราต้องจัดเซตนกให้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 ลงล็อกพอดีสิบสองตัวสิบสองตัว
อ่าอ่า ครับ อาหารก็จะไม่หมด
อาหารก็ใช่ครับไม่หมดเร็วเกินไป
เร็วเกินไปใช่ไหมครับ แล้วบางคนเขาใช้กรงใหญ่อะไรเงี้ยแบบให้บินเราใช้กรงเล็กบางคนบอกว่าถ้าเลี้ยงลูกนกเลี้ยงกรงเล็กมันจะกินดีกว่าอะไรเงี้ย
อ่ะฮะก็คืออย่างอย่างลูกนกพวกนี้ใช่ไหมครับอย่างไซส์พวกเนี้ยครับเดือนหนึ่ง
ครับผม
สี่สิบวันอะไรพวกเนี้ยฮะ
ครับ
แล้วก็ขึ้นกรงเล็ก แปดศูนย์สอง
อ่าครับผม
นะฮะแต่พอเริ่มโตหน่อยใช่ไหมฮะพอเริ่มโตหน่อยผมก็จะลงกรง
ครับ เดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อนก็ได้ ก็โหแต่ว่าผมชอบนี่มากเลยคุณตุ้ยชอบชั้น ชั้นเขาแบบเป็นไงในออกแนวล็อบ นี่ไฟเฟย สวยงามมากสวยงามมาก
เป็นแบบสไตล์คาเฟ่นกเลยดีกว่าเนี่ย
ใช่ใช่ครับก็คือเราไปเห็นที่ตลาดเลียบด่วนอ่ะ บูธเป็นอย่างนี้
ครับ
อ๋อที่ไหนได้คือที่บ้านเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ครับผม
อันนี้จากนกจากกรงเล็กแล้วเนี่ย
ครับ
พอเริ่มโตหน่อยเริ่มได้ไซส์หน่อยเนี่ยเราก็เราก็จะไปกรงไหนครับ
เอ่อผมจะมากรงไซส์หกสิบสี่สิบครับคือด้านนี้
ครับ อ๋อ
ใช่
ครับ อ๋อก็คือก็คือแถวนี้ทั้งแถวใช่ไหมฮะเป็น
ใช่ครับก็จะมาพักตรงนี้ก่อน
ครับผม
ตามรอบตามรอบนกเราก็จะเอานกมาลงประมาณสี่สี่กรงเนี่ยฮะ
ครับ ครับผม
ใช่
อืม
พอเริ่มนกโตหน่อยอีกชั้นหนึ่ง
ก็ยังไปอีก
ไปอีกครับ
ไปอีกครับไปตรงไหนเลย
คือขยายพื้นที่ให้เขาให้เขาคราวเนี้ยพอนกอายุสามเดือนใช่ไหมฮะ
อ๋อ ลุงตุ้ยดูนี่ครับกรงใหญ่
พอสามเดือนใช่ไหมครับผมก็ใช้กรงใหญ่แยกแยกเพศ
ครับ ครับ
เป็นผู้เป็นเมีย
อ่า
ใช่ครับ
คือไม่ใช่กรงใหญ่อย่างเดียวนะลุงตุ้ย คอนเขาเนี่ย แบบมีการวางออกแบบอย่างดีแบบสวยงาม เป็นคาเฟ่ของนกอีกทีหนึ่งอยู่ในกรงอีกทีนึงนะเนี่ย แหมอิจฉานกบ้านนี้จริงๆโอ้โหสวยงามมากครับ แล้วอาหารอาหารในกรงนี่เรามีอะไรบ้างครับ
อาหารในกรงโดยส่วนใหญ่ถ้านกไซส์นี้ใช่ไหมฮะผมก็อาหารไข่เนี่ยผมจะให้
อย่างนก ครับผม
week ละครั้งเติมครั้งเดียว แล้วก็ธัญพืชหมดเป็นเติมสิบสามอย่าง
อ๋อ ครับ
ใช่ครับ
อันนี้อ๋อแล้วมีทานตะวันเปล่าๆด้วยใช่ไหม
ช่วงหน้าหนาวก็จะให้เขาครับแต่หลังหน้าหนาวเราก็จะถอดออก
ครับ
เพราะว่าเวลามันหนาวเขาใช้พลังงานเยอะครับ
อืม สองถ้วยนี้เหมือนกัน
เหมือนกันใช่ครับ
โอ้โหสวยงาม โอ้โหแล้วนี่เป็นอีกเทคนิคหนึ่งเลยนะครับคือบางทีอ่ะ เราจะเข้าคู่นกใช่ไหมครับ ต้องเทียบกรงแต่พื้นที่เราอ่ะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเป็นชั้นอยู่แล้วบางทีจะไปเทียบกรงใหญ่เนี่ยมันไม่พื้นที่ไม่พอ มีวิธีแก้ครับที่นี่มีวิธีแก้ ที่ครับ โอ้โหแบบเป็นไง เขาเรียกว่าเหมือนต่อระเบียง
อืมใช่ครับ
โอ้โหมันต่อระเบียง
เขาเรียกว่าการเทียบ
ใช่ครับ
เทียบครับ
แล้วจะต้องดูนานแค่ไหนกว่าเขาจะเข้ากัน
เอ่อโดยปกติที่บ้านผมอะฮะถ้านกถ้านกไซส์สี่ห้าเดือนนะฮะผมก็จะแขวนแบบนี้แขวนดูอาการเขาประมาณสักห้าถึงเจ็ดวัน
ครับ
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 แล้วก็จะลองเอาตัวเมียใส่ไปในรังตัวผู้ครับ ตัวผู้เขาอยู่ในรังเขาอยู่แล้ว ในกรงใหญ่ใช่ครับ
อ๋อ ครับ เพราะเพราะเพราะอะไรต้องเราต้องเอาตัวผู้ยืนยืนยืนหลัง
เออตัวผู้อะครับเขาเขาก็ต้องใหญ่กว่าตัวเมียฮะไม่งั้นเวลามันจะมีปัญหาเวลานกผสมพันธุ์แล้วเนี่ย ถ้านกตัวผู้อะครับ
ครับ
ไม่สามารถไล่ตัวเมียเข้ารังได้อะครับ
อ๋อ
มันจะมีปัญหาตรงนั้นเกิดขึ้น
ครับ
ผมก็เลยผมก็เลยใช้เอาตัวผู้เนี่ยอยู่ในรังก่อน
ครับ
แล้วตัวเมียเข้าอีกทีหนึ่ง
อ๋อผมก็นึกว่า เป็นความอันนี้ไงอึดอัดใจของเจ้าของบ้าน <laughs> เพราะตัว
<laughs>
แต่ฉันจะต้องข่มไว้ก่อนไว้อะไรเงี้ยคือปกติโดนแต่ตัวเมียข่ม โอ้สุดยอดเลยเพิ่งเป็นแนวทางใช่
ธรรมชาตินะตัวเมียผมนะ
เออใช่จะต้องจะต้องทำแบบนี้ เออสุดยอดจริงๆ อ่าแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่า มือใหม่เนี่ยมีเข้ามากันเยอะไหมครับ
ก็มีฮะเพราะเพราะตอนนี้คือทุกคนต้องประกอบธุรกิจเนี่ยมากกว่าหนึ่งอย่างหารายได้มากกว่าหนึ่งอย่าง
ครับผม ครับผม อ่า
ก็จะมีลูกค้าครับที่เข้ามาขอดูสถานที่
ครับ
แล้วก็มี budget ให้เราใช่ดูวิธีเลี้ยงดูสถานที่ว่าต้องเตรียมอะไรบ้าง
วิธีเลี้ยงอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ อ่าแล้วอย่างนี้สมมติว่าเบื้องต้นผมอยากจะ เลี้ยงสมมติผมเป็นมือใหม่อยากจะเลี้ยงสักสักคู่หนึ่งก่อนเงี้ย
อ่าฮะ
ต้องเตรียมมาเท่าไหร่ครับยังไง
ขั้นตอนแรกฮะก็ขึ้นอยู่ที่ว่าเราเราชอบสีไหนก่อน
ครับ
โดยส่วนใหญ่ถ้าเกิดผมจัดให้ลูกค้าเงี้ยผมก็จัดเออเป็นดีหนึ่ง
ครับ
เป็นดีหนึ่งให้ลูกค้า
อ่า
นะฮะก็ตอนนี้ลงทุน
ดีหนึ่งดีหนึ่งนี่ก็คือพวก
เป็นพวกโคบอล
cobalt dark green อะไรเงี้ยนะครับ
ใช่ใช่ครับผม
อ่า
คู่หนึ่งตอนนี้ก็จับต้องได้ก็ไม่น่าเกินหกพัน
ครับ อืมแล้วแล้วเรามีบริการพวกพวกกรงพวกอะไร accessory อะไรอย่างงี้ไหมครับ
อ่าใช่ครับคือเวลาทางทางฟาร์มนะฮะจัดการให้ลูกค้าเนี่ยเราเราเราจัดการให้เรียบร้อยเลย
ครับ
เป็นจุดเดียวจบ
อ่า one stop service เลยนะเข้า
ใช่ครับเป็น one stop service เลย
มานี่ ครับ ก็คือพูดง่ายๆก็อยู่ประมาณหกเจ็ดพันนี่แหละ
ไม่ต้องไปนั่งหาแล้ว ครับ
แต่ถ้าจะเริ่มจากสีพื้นลงไปเลยเป็น blue เป็น green อย่างเงี้ยก็จะถูกกว่านี้
เป็น blue เป็น green เนี่ยก็อยู่ครับขึ้นอยู่ที่ split อะไรอะไรเงี้ยแต่โดยส่วนใหญ่ปุ๊บก็อยู่ประมาณสองพันกว่าบาทสามพันเท่านี้เองพร้อมอุปกรณ์ทั้งหมด
ครับ อ่าก็คือ ครับก็คือพูดถึงว่าสามพันเนี่ย ได้แล้ว
ได้แล้วฮะ
ทั้งอุปกรณ์พร้อมเลี้ยงแล้วเราก็ดูวิธีการเลี้ยงจากที่นี่ว่าเขาดูแลยังไงอะไรเงี้ยนะครับ
ใช่ ใช่ ใช่ฮะ มาดูการจัดการก่อนว่าทำยังไงเพราะบางบางคนนะครับเริ่มต้นสามคู่
อ่า ครับ
ใช่ไหมฮะเขาอ่าเขาอยากสตาร์ทที่สามคู่ลองเลี้ยงก่อนอะไรก็มี
ครับ อืม
ใช่
แล้วอย่างเงี้ยอย่างมือใหม่แล้วแต่อย่างนี้ถ้าอย่างของเราเนี่ยครับที่เรามีทั้งหมดตอนเนี้ยหกสิบคู่เนี่ย คุณแบมลงทุนไปเท่าไหร่ เฉพาะตัวนก
เอ่อตอนตอนตัวนกเนี่ยผมเข้ามาช่วงแพง
ครับผม
นะฮะผมก็ลงทุนไปหกหลักเหมือนกันเกือบเจ็ดหลัก
ต้องหา
หกสิบคู่นะฮะ
ครับ หกสิบคู่นะครับเกือบเจ็ดหลัก
ใช่
เอ๊ะทำไม เฮียโลเฮียมีเก้าคู่เฮียเฮียเจ็ดหลักกว่า
ปี๊ดเลยใช่ไหมเฮีย
ๆถามว่าคุณแบม เล็งเห็นยังไงถึงว่ากล้าลงทุน นะครับ บ้านหลังหนึ่งมาเลี้ยงนกเยอะแยะขนาดเนี้ยเล็งเห็นอะไรในในฟอพัสครับ
คือคือจะบอกก่อนนะฮะสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะฮะ มันมันน่าลงทุน
ครับ
นะฮะเราเราดูแลเขาเขาตอบแทนเรา
ครับ
นะฮะ สำหรับเพื่อนทุกคนที่คิดอยู่นะตอนนี้ว่าฟอพัสเป็นจะเป็นยังไงนะฮะ
ครับ
ผมมีข้อคิดดีๆนะฮะ
ครับ
เลี้ยงด้วยรัก ใส่ใจเขา
ครับ
และสิ่งดีๆจะกลับมา
อ๋อ
ผมเริ่มต้นจากเล็กๆสิบห้าคู่
ครับ
ผมซื้อบ้านให้เขาอยู่โดยเฉพาะหนึ่งหลัง
ครับ
ตอนนี้หกสิบคู่และจะขยายอีกยี่สิบกรง
ครับ
ในอนาคตนี้
ไม่ไม่ธรรมดานะครับซื้อบ้านหนึ่งหลังเลยให้ครับ เฮ้ยมีใครมาเอ่ย
เอาลูกค้ามาฮะมารับนก
โอ้มีลูกค้ามารับนกนี่ เป็นโอกาสดีเลยครับ เราได้ได้มีลูกค้ามารับนกไปพูดคุยลูกค้าหน่อย
ได้ครับได้ครับ
ครับผม
โอ้โห
โอ้โห
เรารู้ว่ามาจากที่ไหนกันบ้าง
อ่านะครับ
สวัสดีครับแนะนำกันไปเลยลุยเลยอ่า
ขอสัมภาษณ์นิดนึงนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
พอดีมันรายการ
นี่มารับนกกันเหรอครับ
อ๋อมาดู
ดูก่อนใช่ไหมครับ เคยเลี้ยงไหมฮะ
เคยค่ะ ซื้อจากที่นี่แหละ
อ๋อ
มามาจากที่ไหนครับเนี่ย
อ๋อ มาจากวัดลาดประดุกบางบัวทองเนี่ยค่ะ
อ๋อแถวแถวๆนี้
ใช่
เลี้ยงเลี้ยงอยู่เลี้ยงอยู่กี่
คนนี้เลี้ยงเลยค่ะ
อ๋อนี่นี่นี่
ให้สัมภาษณ์หน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่ต้องกลัวหรอกสวัสดีค่ะ
อะไรค่ะอ่า
เอว่าเลี้ยงนกกี่ตัวแล้วซื้อที่นี่กี่ตัวแล้วบอกพี่เขาเลย
หนึ่งตัว
ซื้อนกไปซีแล้วหนูทำอะไรมั่งอยู่ที่บ้านในการเลี้ยงนก
เล่นกับน้อง
เล่นกับนก อ๋อ
น้องน้องเลี้ยงง่ายไหมลูก เลี้ยงง่ายใช่ไหม
อืม
วันนี้มาซื้ออีกตัวใช่ไหม
เหรอ
เขา
แล้วแล้วนกน่ารักยังไงลูก
ก็
เขาเขาเล่นกับหนูเหรอลูกหรือยังไง
หนูเล่นกับเล่นกับหนูไหมคะ ชอบใช่ไหมลูก
กะทิเล่นไหมไหนคุยสิลูก
อ่า
ไหนบอกสิกะทิทำอะไรได้บ้าง
กะทิทำอะไรได้บ้างคะ
กะทิบินกลับมาได้ยัง
โอ้โห เนี่ยนะครับโหได้อิจฉาเนี่ย แค่นี้มีนกห้าหกตัวแล้ว
อ่า
เฮ้ยวันนี้ได้อีกตัวหนึ่งผมยังไม่ได้เลยเนี่ย
เออ
สวัสดีค่ะ
อ๋ออ่ะฟาร์มอยู่ไหนถามดิมีโอกาสเราได้ไปเที่ยวบ้าง
อ่า
เออนี่เจ้าของฟาร์ม
อ๋อนี่เป็นเจ้าของฟาร์มแล้วใช่ไหม
เจ้าของฟาร์ม
อยู่แถวไหนนะครับลูกบ้าน
บ้านอยู่ไหนคะว่าคุณาสิริสองค่ะ
อืม
คุณาสิริสองหลังนี้กำลังกำลังเลือกลูกนกแสนน่ารักกันอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาถามก็หน่อยว่ารู้จักฟอพัสได้ยังไง สวัสดีครับ
นึกนึกไม่ออกเป็นแบบนี้เลยครับ
อ่ารู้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 จักฟอพัสได้ยังไงครับ ถึงถึงเริ่มเลี้ยง
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวถามแฟนดีกว่าค่ะ เพราะว่าเขาเป็นคนเริ่มชอบตอนแรกอะไปเดิน
นี่ใช่ไหมครับ คือไปไปเจอจากที่ไหนมาครับถึง
ไปเดินเซียรังสิตมาครับแล้วเจอพี่เขา
อ๋อคือเคยเคยไปเปิดบูธอะไรเงี้ยเห
เขาเอาไป
ใช่เปิด
รอครับ
ไปไปเปิดบูธ
บูธครับไปเปิดบูธแล้วก็ลูกค้าก็สนใจหาข้อมูลแล้วก็ตามที่ฟาร์ม
ครับ ครับ อ๋อก็คือตอนนั้นไปไปศึกษาจากตรงนู้นก่อน
ใช่
อ่าครับไปเดินเล่นเนี่ยครับแล้วไปเจอพี่เขาพอดีก็เลย
ใช่ไหมครับ ครับ
จะไปซื้อ sugar glider
สนใจ
อ๋อก็เลยตามกลับมาที่นี่
ใช
ใช่ครับเขา
่
เนี่ยครับ
ใกล้บ้านด้วย
โตขึ้นมาครับผมคงจะเป็นสีแบบนี้เลยครบสี
แล้วก็มาครั้งแรกก็ได้ตัวแรกเลยไหม
อ๋อใช่เออใช่
มาครั้งแรกไปซื้อที่นู่นตัวแรกอันนี้
ครับ
อันนี้มาซื้อตัวที่
เอ่อสามพันห้าครับ
นี่ตัวที่สามละ
อ๋อที่สามแล้ว
ตัวที่สามละ
ครับ อันนี้คือเราเราเข้าคู่เนี่ยสไตล์สีเดียวกันไหมหรือเราเอาตามใจเราชอบเลย
ตามใจชอบครับ
ตามใจชอบเลย
ไม่ได้เลี้ยงเพาะเลี้ยงแค่สวยงาม
ครับ อ่าเนี่ยครับ
ได้เลยลูกชอบแบบไหนสไตล์ดุสไตล์
เลี้ยงเชื่องใช่ไหมครับจะเป็นส่วน
ใช่ครับ
ดำสไตล์
เชื่องมาก
เชื่อง
ขาว
อ่า
เชื่อง
สไตล์เหลือง
จะถามว่า คำถามที่พบบ่อยลูกลูกค้าใหม่ๆอะนะครับเจออะไรบ้าง
เออคำถามใหม่ๆเนี่ยที่เวลาผมผมเอ่อในกลุ่มในกลุ่มของเพจของผมใช่ไหมฮะ
ครับ ครับครับ
เขาก็จะถามก่อนมันคือนกอะไร เราก็ตอบเขาไปว่าอ่ะมันเป็นนกแก้วจิ๋วอะไรเงี้ย
อ่า ครับ
แต่ถ้าเกิดคำถามโดยส่วนใหญ่ที่เวลาผมไปออกนัดนะฮะหรือไปออกบูธ
ครับ
นะครับเสียงดังไหม
อ่า
เลี้ยงยากไหมใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
เราก็ต้องมีคำตอบให้เขาครับ
ครับ
อือฮึว่าโอ้โหมันเบามากคอนโดเนี่ยสบาย
อ่า ใช่
นะฮะ พยายามให้ลูกค้ารู้สึกว่านกเนี่ยฮะ
ครับ
มันน่ารักมันสามารถเลี้ยงแทนนก
ไม่ได้
เลี้ยงแทนหมาได้
อ่า
นะฮะมันเป็นสัตว์เลี้ยงที่สบายไม่ก่อภาวะที่ให้รู้สึกว่า
ไม่ได้ไม่ได้ก่อภาระอะไร
มันยากเนอะมันเป็นภาระเรา
ครับผม
เลี้ยงนกนี่ไม่ใช่ภาระนะฮะมันสบายกินก็กินน้อย
ครับ อ่า ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะกลิ่นก็ไม่มี
อ่า
ดูแลง่าย
ครับผม
ครับ
แล้วอย่างคุณแบมทำเยอะขนาดเนี้ยหกสิบคู่เนี่ย
ครับ
ครับอย่างผลผลิตออกมาเนี่ยแนวทางการตลาดของเราเนี่ยครับจะเป็นยังไงแบบทำยังไงได้บ้าง
เอ่อโดยส่วนใหญ่เนี่ยฮะของของทางฟาร์มเราเนี่ยเราก็จะมีเพจส่วนตัว
ครับ
นะฮะ ก็ลูกค้าก็ทักมาส่วนหนึ่งนะฮะอีกส่วนหนึ่งก็เราก็ออกไปขายที่ตลาดนัดบ้าง
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้อาจจะมีโปรเจกต์ดีๆให้กับเพื่อน
อ๋อ อาจจะมีโปรเจกต์อีกนะครับ
ๆใช่ฮะ
คือเราแบ่งเราแบ่งนก ที่จะไปขายตลาดนัดกับนกนกที่ขายในเพจเนี่ย มันมันต่างกันไหมครับตัว หมายถึงว่าสีของนกอะไรเงี้ย
คือคือไม่ว่าจะขายในเพจหรือตลาดนัดฮะคุณภาพเราเสมอกันเพราะเรายึดในที่คุณภาพของสี
ครับ ครับ อ่า
นะฮะฉะนั้นเราจะขายที่ไหนแล้วแต่คุณภาพเหมือนกัน
ครับ ครับแล้วแล้ว
ไม่มีไม่มีของว่าอันไหนอันไหนดีอันไหนแย่คือเราเหมือนกันหมด
อ๋อ แล้วอย่างอย่างที่ตลาดเนี่ย เราขายได้ถึงสีประมาณไหน
เออล่าสุดผมก็ยังขาย pied mauve turquoise ได้อยู่
ครับ
นะฮะ
โอ้ก็ถือว่า
พอชินก็ยังขายได้
ถือว่าตอนนี้ก็เท่ากับว่านกเราก็ไม่ได้ค้างที่บ้านอะไรเยอะแยะใช่ไหมครับ
ใช่ครับออกมาก็ขายได้
โอ้งั้นอย่างนั้นฝากช่องทางการติดต่อหน่อยครับ
อ่าช่องทางการติดต่อนะครับทางฟาร์มเรานะฮะ เค พี ฟอพัส นะครับภาษาไทยนะฮะ ติดต่อได้เลยฮะทางเพจนะฮะหรือถ้าเกิดต้องการพูดคุยหรือเข้ามาดูนะฮะก็ทักทาง
ครับ
inbox มานะฮะหรือถ้าเกิดเร่งด่วนเลยโทรมาได้ครับ
ครับ อ่า
ศูนย์แปดเจ็ดครับสี่ห้าห้าเก้าสองห้าเก้าครับ
โอ้โหครบถ้วนนะเนี่ย
ครับผม
เดี๋ยวถ้าอยากแบบพบเจอกันแบบเป็นๆผมว่ามีวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ใช่ไหม
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับผมศุกร์เสาร์อาทิตย์เจอผมได้ฮะตลาดเลียบด่วนครับรามอินทรา
อ่าอันนี้คือไปไปเดินช้อปปิ้งกันได้เลยได้เห็นนกตัวอย่างด้วยนะครับ
ใช่ใช่ครับ ใช่
ขอฝากนะครับเป็นการอะไรนะโปรโมทใช่ไหมอ่าไปตลาดนัดคือเราจะมีตลาดนัดเกิดขึ้นนะครับที่ตลาดเลียบด่วนรามอินทรานะครับวันที่ยี่สิบหกนี้เป็นตลาดนกฟอพัสนะครับเป็นตลาดนกฟอพัสตอนกลางคืนครั้งแรกนะครับเราจะจัดก็คือจะมีกิจกรรมมากมายมีออกบูธนกฟอพัสประมาณสามสิบบูธนะครับอยากเชิญชวนให้เพื่อนๆมาเดินมาเที่ยวชมนะครับมาเลือกซื้อกันได้เลยเพราะจะมีบ้านๆหลายๆบ้านเลยนะครับมารวมตัวกันมาเปิดบูธนะครับ
โปรโมทครับผม เป็นยี่สิบหกกุมภานะฮะ
อ่า ใช่ครับ
เชิญเพื่อนๆด้วยนะฮะแล้วก็สมาชิกใหม่ทั้งหมด
ครับ
เจอกันได้ครับผมแวะมาดูได้นะฮะ
ครับ
ยินดีเลย
ตั้งแต่ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับจนประมาณตีหนึ่งเลยนะตลาดเราตลาดเราดึก
ตีหนึ่งใช่ฮะตลาดตีหนึ่งตลาดดึกครับผม
ใช่ครับ
ไม่ร้อนแน่นอนฮะ
ครับผม
เย็นสบายของกินมีขายเยอะ
เตรียมตัวนะครับเตรียมตัวเตรียมตังค์แล้วมาพบกันครับ <laughs> ขอบคุณครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ